20 ประโยชน์ลองกอง สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักผลไม้รสหวานฉ่ำที่อร่อยแบบหยุดกินไม่ได้ลองกองกันนะครับ หลายคนคิดว่ามันเป็นแค่ผลไม้ทั่วไปแต่จริงแล้วประโยชน์แบบไม่ธรรมดา ช่วยขับถ่ายเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงผิว แถมยังเป็นของว่างเพื่อสุขภาพที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดเลยครับ อยากรู้ว่าลองกองดีอย่างไรตามผมมาเลย 1. ให้พลังงานดีคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติเพิ่มพลังระหว่างวัน 2. ช่วยขับถ่ายดีมีใยอาหารช่วยกระตุ้นการทำงานลำไส้ 3. เสริมภูมิคุ้มกันวิตามินซีช่วยต่อต้านโรคต่างๆ 4. ย่อยอาหารกรดอ่อนๆช่วยกระตุ้นน้ำย่อย 5. บำรุงผิวพรรณวิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้น 6. ต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย 7. ช่วยลดการอักเสบเพราะมีสารไฟโตนิวทรีนช่วยลดการอักเสบในร่างกาย 8. ลดความเหนื่อยล้า น้ำตาลธรรมชาติช่วยเพิ่มเรี่ยวแรงทันที 9. ช่วยควบคุมน้ำหนักแคลอรี่ไม่สูงกินแทนขนมหวานได้แต่ก็อย่ากินเยอะจนเกินไป 10. บำรุงสายตามีวิตามิน A 11. รักษาสมดุลน้ำในร่างกายโพแทสเซียมช่วยควบคุมระดับเกลือแร่ 12. ลดความเครียดจากอนุมูลอิสระ 13. ห่างไกลไข้หวัดเพราะว่ามีวิตามินซี 14. ดีต่อระบบเลือดมีธาตุเหล็กสร้างเม็ดเลือดแดง 15. เลือดไหลเวียนดีสารอาหารช่วยคงความยืดหยุ่นของเส้นเลือด 6. ช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือดครับธรรมชาติย่อยไม่เร็วเกินไป 17. ลดความดันโพแทสเซียมช่วยลดผลของโซเดียม 18. ดีต่อผู้สูงอายุเนื้อนุ่มกินอร่อยย่อยง่าย 19. ป้องกันอาการท้องผูกในเด็กเพราะว่ามีใยอาหารและน้ำสูง 20. เป็นของว่างเพื่อสุขภาพครับ ปริมาณที่ควรกิน 1 กำมือหรือประมาณ 8-12 ผลแล้วแต่ขนาด เพราะว่าลองกองก็มีน้ำตาลธรรมชาติค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ กินมากน้ำตาลพุ่งแถมอ้วนง่ายอีกด้วย ใครที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูง ก็กินไม่เกิน 3-5 ผลต่อวันนะครับ เพื่อทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ครับ กดถูกใจแชร์เก็บไว้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีในครั้งต่อไปกับโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับ ไปหาลองกองมากินกันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน